โอ้ยตกใจหมดเลย ถ่ายไม่ได้เหรอ อิ่มแล้วก็นอน ว่าน่ะ บาย นี่ น้องคอฟฟี่นอนเรียบร้อยสุด นี่อีว่างเอ้ยอีว่างนี่แน่อีว่างอีว่างพลิกไม่ได้ครับโอ้โหเอ้ย เอาขี่น้องขี่น้องอย่าขี่น้อง ไปหาคุณแม่ ไปหาคุณแม่ของคุณ ดูไม่ไหวครับไปไม่ได้ติดพุงติดพุง ติดพุงยาวปิดพุงแย้วนะ อ๋อ อ๋ออ้วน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 จะไปไหนอ้วน อ้วนเอ้ย นางอ้วนนางอ้วน โอ้จะร้องทำไม แล้วจะร้องทำไมล่ะพี่กะทิ มันก็คานไปเลยชี เห็นแต่ดาก โวยวายตลอด นี่มาดูน้องมอคค่าข้าพเจ้านี่เงียบกริบเย้ย ไฮ จุมุจุมุจุมุ จุมุน้อยจุมุน้อยเอ็นเนี่ยโอ้ยขี้ตามด้วยเหรอลูก เป็นเด็กเป็นเล็กมีขี้ตรงขี้ตา ไฮตื่นแล้วตื่นแล้วไม่น่าปลุกเยย ไม่น่าปลุกเยยไม่น่าปลุกเยยดิ้นแนวแนวดิ้นแนวแนวอูด อืด อืดวิ่งไปเยยมาหาเพื่อนมาหาฝูงเลย คอฟฟี่ก็ตื่น อะไรพี่โลตัส <laughs> พี่โลตัสไปไหนมาลูกทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้มายิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ตรงนี้ทำไม มายิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ตรงนี้ยิ้มหวานทำไมนี่ ฮะพี่โลตัสอยากได้ลูกอีกแล้วเหรอลูก ไม่ได้นะ พ่อไม่ไหวแล้วพ่อเหนื่อย คอฟฟี่ มอคคา มาคอกเอ้า ไอ้แน่นี่แน่มาอีกเดียวนี่ใครว่าไปไหนกันเนี่ยจะไปไหนกัน หนูจะกินนมตลอดเวลา24 ชั่วโมงไม่ได้นะ หานมกินอีกแล้ว <laughs> นอนนอนโอ้ยนอนด้วยกัน3ตัวอ๋อเขามานอนใกล้ๆกัน มาเบียดกันอ๋อเขามาเบียดกัน เขามาเบียดกันนี่เอง อันนี้ใครคะ อันนี้ใครเหรอคะ <laughs>